สวัสดีค่ะ แม่หมอจะมาทำคลิป แรนดอมเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูรุครูบาอาจารย์อยากจะชี้แนะแนะนำอะไรเพื่อนๆ หลังจากวันนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูรุครูบาอาจารย์ช่วยเปิดทางให้ลูกได้ ให้รู้ได้เห็นและได้ชี้แนะเพื่อนๆว่าจะไปในทางที่ดีหรือว่ามีอะไรที่สมควรจะปรับปรุงแก้ไขหรือไม่ ในวันนี้ อันนี้เป็นไพ่สยามทาโร่นะคะ มีสิ่งใดที่แบบว่าควรจะ ชี้แนะหรือว่าสิ่งที่เพื่อนๆทำนั้นน่ะไปในทางที่ดีแล้ว อันนี้คือตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ในด้าน ตัวตนของเพื่อนๆในขณะนี้ เพื่อนๆน่ะ เป็นคนที่แบบว่ามีพลังงานข้างในอ่ะ เพียบพร้อม พลังงานที่ มุ่งมั่น มุ่งมั่นที่จะฝ่าฟันอ่ะไปอ่ะ ข้างในลึกๆตัวตนของเพื่อนๆอ่ะมีความอุดมสมบูรณ์แล้วมี เพื่อนๆได้เข้าไปสู่ higher self ของเพื่อนๆน่ะแล้ว เข้าไปในเชิงที่แบบว่าค่อนข้าง ค่อนข้างไกล ค่อนข้างที่จะ ออกไปในเชิงเตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เตรียมพร้อมที่จะเอ่อ healing ผู้คน ได้แล้ว พลังงานลึกๆข้างในอ่ะ เริ่มเริ่มสมบูรณ์แล้วเพื่อนๆได้ปฏิบัติมาถึงค่อนข้างไกลแล้ว สิ่ง สิ่งรอบข้างล่ะสิ่งรอบข้างของเพื่อนๆอ่ะ เป็นยังไงบ้างที่เกิดขึ้น สิ่งรอบข้างของเพื่อนๆอ่ะ Five of Cup สิ่งรอบข้างจากอดีตอ่ะ เพื่อนๆจะแบบว่า เหมือนกับวิตกกังวลอ่ะมีความ มีความรู้สึกที่ต่ำน้อยเนื้อต่ำใจกับอดีตที่ผ่านมากับสิ่งที่อาจจะเป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อ่ะได้ทดสอบทดลองเพื่อนๆอ่ะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ตื่นรู้มากขึ้น ก็เลยกลายเป็น เหมือนกับว่าอาจจะทำให้เพื่อนๆอ่ะ ขาดแคลนทางด้านการเงิน แล้วก็มีความเอ่อ วิตกกังวล มีความ อาจจะผิดหวังเรื่องของครอบครัว อาจจะมีใครสักคนน่ะ อืม เดินออกไปจากชีวิตเพื่อนๆน่ะ คน คนที่เขาอ่ะ มีศีลไม่เสมอเรา อืม ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะ เหมือนกับตัด คนที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตเราอ่ะ อืม ทำให้เราอ่ะ เจ็บปวด เศร้าหมอง อืม ทำให้เราท้อแท้กับชีวิตอ่ะ ทำไมชีวิตมันโหดร้ายกับ พวกเราอย่างนี้ อืม แม่หมอก็เคยผ่านมา อืม มันเจ็บปวด มันทรมาน แต่ว่า เอ่อ พอวันหนึ่งอ่ะ แม่หมอได้เข้าใจว่า ถ้าเกิดเราไม่ ไม่เอามันมาแบกเอาไว้อ่ะ ให้เราหนัก ให้เราหน่วงอ่ะ อืม สิ่งพวกเนี้ย มันมาแล้วมันก็ไป อืม มัน มันจบไปแล้วมันก็ไม่สามารถ ไม่สามารถดึงกลับมาได้แล้วอ่ะ ไม่สามารถที่จะเอาอดีตอ่ะ กลับมาแก้ไขได้แล้วก็คือเพราะมันจบไปแล้วอ่ะ เราก็ต้องปล่อยวาง ปล่อยมันไป ถ้าเราเอามาเก็บไว้อ่ะ อืม ทำให้เราหนักหน่วง เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้ามีสิ่งที่ดีรออยู่นะ อืม รอเพื่อนๆอยู่นะ มันเป็นสิ่งที่แบบมั่นคงอ่ะ ในอนาคตอ่ะ อาจจะเจอใครสักคนที่ดีกว่านี้ ที่เขาพร้อมที่จะก้าวเข้ามาเพื่อ อยู่เคียงข้างของเพื่อนๆ อืม ก้าวเข้ามาอยู่เคียงข้าง ก้าว ก้าวเข้ามาเพื่อเติมเต็มสิ่งที่หายไปอ่ะ อืม ถ้าเกิดเราไม่เก็บเอาสิ่งที่มันจบที่มันเจ็บปวดอ่ะ ออกไปอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่เก็บมันไว้อ่ะ อืม ยกมันออกไปจากอกเราอ่ะ มันก็จะหาย มันก็จะ มันก็จะพ้นออกไปจากเรา เราก็จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ อืม อนาคตที่ดีอ่ะมันรออยู่นะ ไม่ต้องไปคิดกับอดีต อดีตที่มันจบอ่ะ มันก็จบ คนที่ไม่ใช่เขาก็ต้องไป อืม รอคนที่ใช่ดีกว่า เนี่ย สิ่งที่แบบว่า อาจจะเพื่อนๆอาจจะมีแบบว่า ความ เหมือนกับวุ่นวายอ่ะ ชีวิตมันวุ่นวายเหลือเกิน อืม ครอบครัวก็วุ่นวาย หรือการงานหน้าที่การงานมันก็วุ่นวาย มันก็ปวดหัว มีเรื่องมีราวมากมายเข้ามาประเดประดัง อืมทำให้เพื่อนๆคิดวิตกไม่จบสักที เมื่อไหร่มันจะจบกับสิ่งสิ่งนี้ เมื่อไหร่มันจะไปจากเพื่อนๆสักทีอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเพื่อนๆอ่ะ ปล่อยวางแล้วก็ปล่อยปล่อยตัวเองอ่ะ ให้มันไปกับธรรมชาติอ่ะ อืม มีเมื่อเพื่อนๆเหนื่อยนะ เมื่อเพื่อนๆท้อใจอ่ะ เพื่อนๆคิดว่า อืม เราอ่ะไปนอนหลับนะ พักผ่อนเพื่อให้ร่างกายเรามันหาย เออ ตื่นมือลืมตาขึ้นมาพรุ่งนี้ สิ่งใหม่ๆที่ดีอ่ะ มันจะมันจะเข้ามา อืม มันไม่ได้วุ่นวายอย่างเงี้ยทุกวัน มันมาแล้วมันก็ไป อืม มันมีมันมีเจ็บปวด มันก็มีสุขสุขใจได้ อืม มันไม่ได้อยู่กับเราถาวรตลอดไป Nine of Pentacles อืม ความมั่นคงอ่ะ ความมั่นคง ความก้าวหน้า อืม ความอุดมสมบูรณ์อ่ะ จะเข้ามาถ้าเกิดเราแบบว่า ไม่เก็บเอาอดีตมาคิดมากคิดมามาท้อใจมาวุ่นวายใจอ่ะ อืม สิ่งที่ดีอ่ะ มันเข้ามันจะเข้ามา ไม่ช้าก็เร็ว อืม ไม่อาจจะเป็นห้าเดือน ห้าวันหรือห้าสัปดาห์ อืม มันจะเข้ามาเร็วๆนี้ ให้เพื่อนๆได้เตรียมพลังงานอ่ะ ที่ดีอ่ะ ข้างในลึกๆ อืม เตรียมพลังงานที่ดีรอรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามา สิ่งที่มีความพร้อม ความอุดมสมบูรณ์ ทางด้านหน้าที่การงาน ทางด้านการเงินทรัพย์สิน อืม มันจะเข้ามาขอแค่เราอ่ะยิ้มรับกับมัน อืม ขอแค่เรายิ้มรับกับมัน ไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไปรอเมื่อไหร่มันจะมาสักที แค่เราใช้ชีวิตแต่ละวันให้ดีที่สุด อืม ไม่ไม่ไปติดอยู่กับกับดักอดีตที่มันเจ็บปวดที่มันวุ่นวายเหลือเกินโลกนี้ทำไมวุ่นวายกับเราจัง ทำไมเราอ่ะเจอแต่สิ่งปัญหาวุ่นวายหนักหน่วงเหลือเกิน จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดเราเอ่อมองในโลกนี้ไม่มีแต่เราที่เกิดความสับสนวุ่นวายเกิดความเจ็บปวดอ่ะ คนมากมายเขาก็เจอ อืม บางคนอาจจะ เจ็บปวดมากกว่าเราอ่ะเขาอาจจะสูญเสียพ่อแม่ หรือไม่ก็ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีข้าวกินอย่างเงี้ยอืม เขาเจ็บปวดมากกว่าเราเขาก็ยังต่อสู้ไปได้อืมถ้าเกิดเรายังมีแขนขาที่ดีอ่ะอืมที่จะทำงานต่อสู้นะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอ่ะอืม มองมองสิ่งมองคนที่เขา ย่อ มองคนที่เขาด้อยกว่าเราอ่ะคนที่เขาขาด บางที่บางคนอ่ะเขาไม่มีน้ำจะกินเขาไม่มีข้าวจะกิน เขาต้องนอนอยู่ใต้สะพานลอยอย่างเงี้ย เขาก็ยังอดทนได้เขาก็ยังต่อสู้กับชีวิตเขาได้ขอแค่มีลมหายใจนะอืม ต่อสู้ไปกับอนาคตอืม วันหนึ่งสิ่งที่ดีอ่ะมันรออยู่ ขอแค่เรา ปล่อยวางอืมกับสิ่งที่เจ็บปวดเนี่ย ไพ่อยากจะบอกว่าเพื่อนๆน่ะ สามารถที่จะ ตัดขาดความเจ็บปวดนี้ออกไปได้อืม ตัดขาดสิ่งความเจ็บปวดออกไปได้ตัดขาดแบบไม่มีเยื่อใยอ่ะตัดขาดแบบว่า มีพลังฮึดสู้อืมสิ่งใหม่ๆที่ดีอ่ะมันจะเข้ามาอืมมันจะเข้ามาหาเรา ไม่ช้าก็เร็ว ขอแค่เราอ่ะ ถ้าเกิดเราไม่มีใครเลยในชีวิตอ่ะ เหมือนกับว่าไม่มีใครให้ปรึกษาอย่างเงี้ยเราก็ ทำไมไม่นั่งดูกระจกแล้วก็บอกกับกระจกว่า เธอน่ะ เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันอืมเธอเป็นคนที่สวยที่หล่ออืม เธอเป็นคนที่เพียบพร้อมมีความอุดมสมบูรณ์มี จิตใจที่ดีมีความอบอุ่นอืมคนที่อยู่ในกระจกนั่นแหละคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเราอืมเราไม่ต้องไปโหยหาใครก็ตาม ไม่ไม่ต้องไปโหยหา ผู้หญิงหรือผู้ชายที่แบบว่าที่เขาอะทำร้ายจิตใจเราในอดีตอะไม่ต้องไปโหยหาเขา อืม ถือซะว่าเขาน่ะไม่ใช่ คนที่ไม่ใช่วันหนึ่งเขาก็ต้องไปอืม เตรียมตัวรอคนที่ใช่ดีกว่าที่เขาจะเข้ามาในอนาคตของเราอ่ะอืม เขาจะมามันจะดีกว่าสิ่งที่อดีตที่มันไม่ใช่ที่มันเจ็บปวดที่คนที่เขาทำร้ายเราอืม ปล่อยให้เขาไปจากไปเนี่ย ไพ่อยากจะบอกว่า อนาคตอ่ะ คุณจะแบบได้เจอสิ่งดีๆเลยอ่ะได้เจอคนที่ใช่อืมถ้าเกิดเป็นผู้หญิงอ่ะคุณก็จะได้เจอ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรืออาจจะเป็นเอ่อ ชายที่แบบว่าเขาอาจจะอายุมากกว่าเราอ่ะ ที่เขามี ทรัพย์สินมี มีเกียรติ มีมีการหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วอ่ะอืมที่เขา เป็นคนที่ เขาอาจจะพูดน้อยหน่อย แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ มุ่งมั่นแล้วแล้วพูดกับเราในสิ่งที่ดีๆอ่ะพูดในเรื่องที่สำคัญที่แบบว่า ทำให้ไม่ทำให้เราอ่ะ อืม เจ็บปวด อืม เป็นคนที่ เป็นคนที่มุ่งมั่น เป็นคนที่มองอนาคตการไกลอ่ะ อืม ถ้าเกิดเป็น ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายอ่ะ คุณได้ผู้หญิง คุณก็จะได้ผู้หญิงที่อาจจะอายุมากกว่าคุณ แต่ว่าเขาก็เป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์อ่ะ อืม เข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณ อืม เป็น เป็นผู้ชายที่ มีความเป็นพ่อ อืม มีความอบอุ่นอยู่ในตัว หรือเป็นผู้หญิงก็มีความเป็นแม่ที่อบอุ่น ที่สามารถจะมาเติมเต็มหัวใจของคุณอ่ะ อืม เขาจะเข้ามาเร็วๆนี้ ขอให้คุณแบบเตรียมพร้อมร่างกายและจิตใจของคุณอ่ะ อืม สิ่งที่ดีๆเนี่ย ความเจ็บปวดในอดีตอ่ะ มันจะจบไป มันจะจบไป ขอให้คุณไม่ต้องคิดมาก อืม ความ จริงๆอ่ะ พระพุทธศาสนาท่านอ่ะ สอนให้ละเราอ่ะ ปลงชีวิตนะ อืม ปลงชีวิต ไม่ต้องแบบว่าเอามาแบกไว้สิ่งความรวยความจนอะไรต่างๆ ความเจ็บปวดอะไรต่างๆ อืม เราเอามาแบกไว้ทำไมมันไม่มีประโยชน์ อืม ถ้าเกิด ถ้าเกิดเรามืด มืดไม่มีทางที่จะไปอ่ะ สิ่งที่ดีคือนะ เราก็นั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาก่อนนอน อืม ดึงไอ้พวกเนี้ยออกไปจากเรา ดึงออกไปจาก จากอกเราให้มันจบ อนาคตเห็นไหม อนาคตที่สดใสที่สมบูรณ์อ่ะจะมา อืม ชายหรือหญิงคนนี้ที่จะเข้ามาในอนาคตเนี่ย เขาจะมาเติมเต็มชีวิตคุณให้มีความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ เขาจะเข้ามา support คุณ อืม เขา เขาจะเข้ามายื่นความรักให้ทั้ง หน้าที่การงาน เขาอาจจะ support หน้าที่การงานการเงินหรือ มีบ้านมีรถมีอะไรต่างๆมากมายอืมเข้ามาให้คุณอ่ะเนี่ยคุณถ้าเกิดคุณยัง หนุ่มๆสาวๆอยู่อ่ะคุณอยากจะมีครอบครัวที่ดีมีลูกมีลูกมีเด็กๆเล็กๆครอบในครอบครัวคุณอ่ะคุณก็จะได้มีอืมมีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมอืม ไพ่เอ่อสิบถ้วยเนี้ย ได้ได้แนะชี้แนะคุณว่าเออสิ่งสิ่งอนาคตที่จะมาถึงอ่ะมันจะ ก้าวไปในทางที่ดีอืมให้คุณอ่ะเลิกเครียดเลิก เลิก เจ็บปวดอืม ทำพลังงานคุณอ่ะให้สูงขึ้น ให้ไปในสิ่งที่ดีเนี่ยคนที่จะเข้ามาเนี่ยสิ่งคือ คือใช่คือคนที่ใช่แล้วอืม คนที่จะมาเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดคุณอายุเยอะแล้วอ่ะคุณไม่สามารถที่จะมีลูกได้อ่ะอืมคุณก็จะมีเขาอาจจะมี สัตว์เลี้ยงมีเพื่อน เอ่อมี มีญาติพี่น้องอะไรเงี้ย เออมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์อืม เขาจะเข้ามาเร็วๆนี้เขาจะมุ่งมาเลยแบบว่า มามาพิชิตหัวใจคุณอ่ะอ่าอย่างรวดเร็วเขาจะไม่รอช้าเพราะว่า คุณคือคนที่ดีคุณคือ คนที่ มีความ มีความ หนักหนักแน่นอืม อาจคุณอาจจะบางทีคุณอาจจะใจร้อนไปบ้างแต่ก็ ขอให้คุณอ่ะ ทำพลังงานข้างในลึกๆของคุณอ่ะเตือนสติตัวเองอ่ะให้แบบว่า นิ่งๆนะ อย่าใจร้อนอย่าวู่วามกับทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาทุกอย่างอ่ะมีทางแก้ไขนะอืมมันไปในทางที่ดีอนาคตข้างหน้าเนี้ยอืม เพื่อนๆอาจจะมีแบบว่า เพื่อนๆที่เข้ามาดูในวันนี้ อาจจะมีราศีตุลนะคะมิถุนตุลกุม หรือ ธาตุลมนะคะหรือธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หรือธาตุดิน ธาตุดิน ที่ เอ่อเข้ามาในวันนี้ อืม อยากไพ่อยากจะแนะนำอะไรในอนาคตข้างหน้าเนี้ยเอ่อคนที่ใช่เนี้ยเขาจะมาเข้ามาเอ่อ อาจจะเป็นเร็วๆนี้หรือว่าอาจจะเป็น อ ภายในสามเดือนหกเดือนข้างหน้านี้อาจจะเป็น เอ่อ เร็วที่สุดอะประมาณประมาณเท่าไหร่ เร็วที่สุดประมาณเท่าไหร่อืม อาจจะสี่สัปดาห์หรือจะสี่เดือนอืม ไม่น่าจะสี่ปีสี่ปีมันอาจจะนานไปเนี่ยเขาจะเข้ามา ยื่นความรักให้คุณอะ ยื่นความรักให้คุณด้วยความจริงใจเลยอืม ความรักที่ดีอ่ะอืมเขาคือคนที่ใช่ แล้วก็ เขาไม่ไม่ยื่นแต่ความรักนะเขาก็ยื่นอืมความรู้สึกดีๆแล้วเขายังยื่นทรัพย์สินอืมทรัพย์สินเงินทองเข้ามาให้คุณอ่ะอืม ยื่นยื่นยื่นเอ่อเหมือนกับความ เหมือนกับอะไรอ่ะสิ่งที่ให้คุณอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรให้คำปรึกษาคุณอ่ะเออไม่ว่าคุณจะทำหน้าที่การงานแบบไหนอ่ะเขาจะมาเป็นเพื่อนเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งแฟนให้คุณอืมให้เป็นคนที่ให้คำปรึกษาคุณเนี่ยอืม Knight of Wands เขาจะเข้ามาเร็วๆนี้เข้ามาพิชิตใจคุณเร็วๆนี้ คุณเตรียมรอได้เลยเออ สร้างพลังงานดีๆอ่ะ เตรียมไว้เลยใกล้แล้ว สิ่งที่คุณทำมาเนี่ย มันจะสำเร็จในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ดูไพ่ใต้สำรับนะคะ Temperance เนี่ย ก็คือคุณอะ ทำพลังพลังงานหยินหยินหยางเอ่อพลังงานน้ำพลังงานลม ในตัวของคุณอะ ได้ดี ได้ดี อุดมสมบูรณ์ข้างในตัวตนของคุณอะลึกๆอะอืม มันคือทางที่ดีแล้วก็คือให้คุณทำต่อไป อนาคตใกล้ๆเนี้ย คนที่ใช่จะเข้ามา มีทั้งความอุดมสมบูรณ์มีทั้งความเพียบพร้อม มีทั้งครอบครัวที่อบอุ่น นั่นแหละ แม่หมอ confirm ว่า พลังงานเนี้ยดีมากขอให้ทุกคนรับพลังงานนี้ไปนะคะ เอ่อและขอให้เอ่อเพื่อนๆทุกคนน่ะ จง จงทำพลังงานของทุกคนน่ะให้ดีอยู่ทุกวันเออถ้าเกิดวันไหนที่เราอ่ะเออ เกิดเกิดความแบบโกรธ โกรธโมโหอะไรเงี้ยก็ขอให้ทุกคนดับไปด้วยการเอ่ออาจจะ อาจจะเอ่อ เขาเรียกว่า สวดมนต์ภาวนาเพื่อให้จิต ความร้อนน่ะความร้อนรุ่มในข้างในอารมณ์ของเพื่อนๆนะให้มันดับไปอืม แม่หมอก็เคยเป็นอย่างนั้นแหละแม่หมอก็พยายามเวลาแม่หมอคิดเอ่อ คิดอะไรที่มันโกรธโมโห เพราะว่าเราก็เป็นคนธรรมดาเออเราไม่ได้เป็นนักบวชหรือว่าพระหรือว่าชีอะไรเงี้ยบางทีเราก็มีความลุ่มหลงบ้างความโกรธความโมโหบ้างเราก็ดับด้วยการนะ สวดมนต์ภาวนาอืม เอาเอาจิตเอ่อเข้าไปในแบบว่า ตัวตนของเราอ่ะอืมเข้าไปใน higher self ของเราอ่ะดับดับความโกรธดับความโลภดับความหลงนั้นไปอ่ะอืม มันก็จะดีมันก็จะทำให้พลังงานเราอ่ะเออนิ่งแล้วก็เราก็มีความคิด อะไรที่ bright มากขึ้นที่แบบว่า มันผ่องใสมากขึ้นมันก็ดีกับตัวของเราเองนั่นแหละค่ะ วันนี้แม่หมอก็ขอจบ ไพ่ แรนดอมในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ